อุดมอาจารย์ครับหลวงพ่อเสริมวัดสง่างามศิษย์เอกของหลวงพ่อผิวมีการสร้างเหรียญมังกรคู่สร้างสวยงามมากครับ ไม่มีการลุ้นครับนะเออนะก็มีฮะนะตอนเนี้ยปีหลังหลังจากการลุ้นเนี่ยเขาลุ้นกันเบิกบานไปเนี่ยหลังจากนี้ไปอาจจะมีงานที่ไม่ใช่ลุ้นออกมานั่นก็จองเนื้อฮะถ้าสร้างจำนวนจำนวนไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็จะมีเขาจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออะไรต่อมีอะไรนะไปจองเนื้อกัน แล้วถ้าเริ่มแบบเนี้ย ถ้าเริ่มแบบไม่มีลุ้นเนี่ยนะครับ ศูนย์พระที่มีหน้าร้านจะอยู่ได้คือเขาวางในตู้ได้ไงนะจะได้ไม่ต้องไปเอากล่องไปวางเต็มเต็มตู้ไปหมดเลยนะครับถ้าเป็นลุ้นก็ต้องเอากล่องไปวางเต็มตู้ไปหมดเลย นะอย่างนี้ก็ดีฮะดีนะครับใครต้องการของหลวงพ่อเสริมก็ลองดูคุณธงชัยสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์พี่แดงและ เค เอ็น ทุกท่านคุณบอยคุณแจสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับคุณพงศิลป์สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์นุชาและครอบครัว เค เอ็น สวัสดีปีใหม่ครับคุณธงชัยแบ่งปันกันไปครับใช่ฮะนะคุณอุดมอาจารย์ครับเหรียญอะคริลิกน้องส้มฉุนที่คนจีนสนใจเช่ากันเยอะมากเพราะมีภาษาจีน นะย่าโหลฟัดแปลว่ารวยทางเดียวนะคนจีนเขาอ่านแล้วก็เลยสนใจกันเช่าบูชากันเยอะครับนะคือคือคือเอกลักษณ์พวกเนี้ย นะเอกลักษณ์พวกเนี้ยจริงๆน่ะมันมัน มันก็เป็นเป็นพิเศษเหมือนกันนะนะมีความเป็นพิเศษแต่ก็ใช่ว่าจะลงแล้วคนจีนจะชอบหมดนะนะมันไม่ได้เกี่ยวบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับคำคำอย่างเดียวนะฮะนะเพราะว่ามันต้องมันต้องผูกพันกันด้วยฮะนะมีการเกี่ยวเนื่องกันด้วยอย่างอย่างบางคนจะไปเอาคำภาษาจีนไปใส่ในวัตถุมงคลของไทยแล้วก็จะทำให้คนจีนเขาชื่นชอบเนี่ยบางทีมันก็มันก็มันขัดขัดแย้งกันนะฮะนะขัดแย้งกันนะมีหลายๆหลายๆรุ่นที่เคยทำนะทำแบบคล้ายๆเหมือนเหมือนเอาไปใส่แล้วมันมันเกิดความขัดแย้งกันในทีนะครับนะคือมันไม่ไม่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยมันจะขายลำบากแต่ถ้าพูดถึงอย่างนี้เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยผมว่ามีความมีความเกี่ยวเนื่องได้นะครับเพราะว่าอะไรฮะนะน้องส้มฉุนน่ะส้มฉุนแล้วมาทำเป็นแบบอะคริลิกเนี่ยนะครับมาทำเป็นแบบล็อกเก็ตมีอะไรแบบเนี้ยคือคือคือน้องส้มฉุนก็ยังดูเป็นเป็นเด็กอ่ะนะเป็นเด็กเป็นมนุษย์เป็นคนนะไม่ได้เป็นวัตถุมงคลคล้ายๆเหมือนเป็นพระเป็นเทพเป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งเอ่อคนจีนถ้ามองมองเหมือนเด็กเนี่ยแล้วเอาภาษาจีนไปใส่เนี่ยผมว่าก็ก็ธรรมดานะก็ก็ถือว่าถ้าคนจีนเขาชอบก็เออเนี่ยมันมันมันไปด้วยกันได้ไงแต่แต่ถ้าเป็นพระเนี่ยนะเป็นพระพุทธเป็นอะไรแล้วก็ก็อยู่ๆแล้วก็มีภาษาจีนเข้าไปใส่ไปปนอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าอะไรถ้าถ้าดูเหมือนความขัดแย้งมันก็จะดูขัดแย้งในทีนะบาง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 เรื่องบางราวนะฮะแล้วบางอย่างเนี่ยมันอ่านไม่ออกนะฮะคนไทยอ่ะนะอ่านไม่ออกว่าคำนี้ก็ต้องมาแปลกันอะไรกันแต่ถ้าไปคนจีนเขาโอเคอย่างน้องส้มฉุนเนี่ยที่บอกอ่ะนะที่บอกว่าส้มฉุนเนี่ยคนจีนนิยมเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่เขาเขาเขาหานะเขาหาสิ่งที่เขาจะไปทำนะไปทำตลาดนะฮะเพราะว่า เขาทำเขาทำธุรกิจด้านนี้อยู่แล้วนะตั้งแต่ต้นนะครับก็ผมเคยเล่าให้ฟังว่าวงการพระเนี่ย วงการพระใหม่เนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขามานะต่างประเทศเขามาเขาก็มาวงการพระเก่านั่นแหละแรกๆนะฮะที่ที่เริ่มขยับกันก่อนเนี่ยจะเป็นมาเลเซียนะนะมาเลเซียเนี่ยเป็นเป็นเป็นแรกๆเลยที่ที่มีการ หันมาเล่นวัตถุมงคลแล้วก็ซื้อขายเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ซื้อขายชัดเจนนักนะฮะ เขาทำวัตถุมงคลในลักษณะเหมือนกับว่าเขาเช่าอ่ะเขาเช่าไปแล้วแล้วเขาก็นำไปบูชาแล้วปรากฏว่าพอเขาเขาเช่าไปเขาเขามาเช่าเองในประเทศไทยพอเขาเช่าไปแล้วเนี่ยเพื่อนเขาเช่าต่อเพื่อนเขาเห็นก็อยากได้ก็เลยกลายเป็นกลายเป็นมามาทำเป็นธุรกิจก็เลยทำแล้วก็ไปจำหน่ายที่เขาเนี่ยนะแล้วก็ก็พอทำอย่างนั้นเสร็จเนี่ยเขาก็ไปเปิดศูนย์ที่เขาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์พระในประเทศมาเลเซียจะเยอะมากเลยศูนย์พระไทยในในมาเลเซียเยอะมากเลยนะเป็นวัตถุมงคลของไทยทั้งหมดพอตอนหลังเนี่ยชาวมาเลเซียเขาก็เข้ามาในประเทศไทยก็มาเปิดศูนย์นะในประเทศไทยเพราะเขาเขาพูดภาษาไทยเก่งแล้วแล้วก็มีบางคนก็มีภรรยาเป็นคนไทยก็เข้ามานะเดี๋ยวนี้มีมาเลเซียมาเล่นพระเก่าเยอะมากแล้วก็มีมาเลเซียเนี่ยมาเล่นพระใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะฮะแต่พระเก่าเนี่ยมาเลเซียเนี่ยจะเยอะจะเยอะเยอะกว่าพระใหม่นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีนะจะมีชาวไต้หวัน นะแล้วฮ่องกงนะที่มาเล่นแล้วสิงคโปร์เพราะว่าทำไมฮะเขาเขาใกล้ชิดกับเราเขามาเที่ยวเรานะชาวชาวชาวฮ่องกงเนี่ยชอบประเทศไทยบรรยากาศประเทศไทยเขาชอบมากถึงถึงบรรยากาศอะไรจะคล้ายกับประเทศเขาบ้างนะแต่ว่าประเทศไทยมีความเป็นพิเศษหลายๆอย่างซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะที่อื่นเขาอาจจะมีทะเลนะเขาอาจจะมีนะทะเลอย่างเดียวมีมีไม่มีป่าไม่มีภูเขาไม่มีไม่มีอะไรที่มันที่มันแบบเราอ่ะของเรามันมีครบอ่ะนะของเรามันมีครบพื้นที่เรามีหมดเลยอ่ะนะมีป่ามีเขามีทะเลมีน้ำตกมีอะไรนะมีในประเทศไทยเนี่ยนะไปทุกจังหวัดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะนั้นคนต่างประเทศเนี่ยเขาชอบนะเขาชอบมาด้วยความหลากหลายนะฮะอย่างอย่างที่ชาวต่างประเทศที่เขาที่เขาบอกว่าสะพายเป้อะมันมีมันมีชาวชาวตะวันตกนะฮะเขามาแบบสะพายเป้มาแบบแบบลุยๆอ่ะสะพายสะพายเป้ไปแล้วส่วนใหญ่เขาจะไปเที่ยวก็จะไปจะไปแถวแถวนะแถวแถวประเทศลาวเพื่อนบ้านแล้วก็ไป นะประเทศลาวเนี่ยจะเป็นหลักเลยนะฝรั่งจะไปกันเยอะเพราะว่าจะไปแบบแบบคล้ายๆธรรมชาตินะไปธรรมชาติแล้วก็ไปแบบลำบากลำบากหน่อยอย่างเงี้ยไปอยู่แบบเนี้ยแต่ว่า ถ้าพูดถึงประเทศลาวไอ้แบบลำบากลำบากประเทศไทยก็มีฮะไม่ใช่ที่ลาวมีอย่างเดียวไทยก็มีไอ้แบบลำบากลำบากเนี่ยแบบไปแบบเนี้ยดังนั้นของเราก็มีฮะนั้นฝรั่งก็มาเห็นเขามากันเข้ามาอยู่นะฮะมาอยู่ที่ที่ประเทศไทยเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยเป็นเป็นการเช่าที่ถูกๆแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นชาวชาวตะวันตกฮะ นะครับชาวตะวันตกนะเขาก็เข้ามาแล้วแบบสะพายเป้อะไรพวกเนี้ย นั่นแต่ว่าถ้าเป็นพวกนะเป็นเป็นชาวชาวจีนแล้วก็อย่างไต้หวันเนี่ยไต้หวันเข้ามาเขาก็เริ่มมีการสะสมวัตถุมงคลไต้หวันใกล้ชิดกับไทยมากนะฮะถือว่าเป็นเป็น เหมือนกับญาติกันอะใกล้ชิดกันมากเลยการซื้อการขายการอะไรเนี่ยไต้หวันนะฮะ นะเพราะเพราะไต้หวันเนี่ยเขาชอบนะคนไต้หวันชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะ ชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วค่าเงินค่าอะไรเขาก็ใกล้เคียงกับเรามากเลยนะความแตกต่างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะนะนิสัยใจคอหรืออะไรก็ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าทางถ้าทางฮ่องกงเนี่ยนิสัยใจคอเขาจะแตกต่างหน่อยเพราะเพราะเขาเป็นการผสมกันนะนะเป็นการผสมระหว่างระหว่างจีนกับอังกฤษเพราะอังกฤษปกครองปกครองฮ่องกงเนี่ยยาวนานนะยาวนานทำให้วัฒนธรรมของของตะวันตกเนี่ยซึมซับเข้าไปในชาวฮ่องกงเนี่ยเยอะมากนะฮ่องกงเลยมีความแตกต่างจากชาวจีนนะมีความแตกต่างจากชาวจีนเยอะทีเดียวนะฮะนะแล้วฮ่องกงเขาเหมือนกับว่าเขาปกครองตัวเองอะนะพอพออังกฤษเนี่ยคืนให้กับจีนเนี่ยถามว่าชาวฮ่องกงปลื้มไหมไม่ปลื้มนะฮะชาวฮ่องกงไม่ปลื้มนะครับนะคือเขาอยากเขาอยากจะอยู่ในการปกครองของอังกฤษเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่กันเขาอยู่กันนานแล้วจนชินแล้วนะฮะมาการปกครองเหมือนไม่ปกครองอ่ะเขาก็อยู่ของเขาได้อ่ะนะอยู่ของเขาได้แล้วคนของเขาเนี่ยเก่งทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าพอคืนไปเนี่ยจีนก็จะพยายามนะฮะจีนพยายามจะมาจะมาดูแลฮ่องกงนะแต่ด้วยว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เขาเขาเรียกว่าเป็นเป็นค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึงนะนะการเข้ามาดูแลก็เลยลำบากนะฮะก็มีการแข็งขืนกันบ้างพอสมควรแต่จีนเขาก็เขาก็พยายามนะครับว่าเขาเป็นมหาอำนาจเนี่ยเขาก็ก็ต่อนะฮะผมไปเนี่ยเขาเห็นโอ้โหนะครับเขาทำทำถนนน่ะนะผ่าทะเลมาเลยอ่ะนะลงทะเลมาเลยอ่ะมาต่อมาถึงฮ่องกงฮะนะมาแบบนะลงทะเลมาอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็พยายามนะครับทำแล้วก็แต่จริงๆเนี่ยผมว่าจะไปจะไปครอบนะจะไปครอบแล้วไปดูแลฮ่องกงเนี่ยคงคงจะยากฮ่องกงก็คงจะเป็นรัฐนะปกครองพิเศษแบบเนี้ยแต่มีมีจีนคอยดูแลนะครับก็ก็เหมือนเหมือนมีจีนเป็นพี่เลี้ยงนั่นแหละนะครับลักษณะแบบนี้เขาก็คงจะอยู่กันแบบนี้แต่ว่าอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจของของฮ่องกงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะโดดโดดหน่อยแต่พอพอจีนเนี่ยนะพอจีนเป็นมหาอำนาจแล้วจีนเนี่ยมีคนรวยเยอะมากเนี่ยนะคนจีนก็เลยนะก็เลยมาทุ่มซื้อในฮ่องกงเนี่ยเยอะนะครับก็เข้ามาดูในฮ่องกงแล้วก็เข้ามาวัฒนธรรมของจีนกับกับฮ่องกงเนี่ยซึ่งมีความแตกต่างกันในทีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับถ้าใครไปสัมผัสจะเห็นด้วยเรื่องการใช้ชีวิตนะหรือว่าการพูดการจาการอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่าฮ่องกงปกติเนี่ยเขาปกครองด้วยอังกฤษเนี่ยนะเขาก็จะมีระเบียบมีวินัยมีอะไรนะครับพอมาอย่างนี้ปุ๊บนะคนรวยของจีนก็เข้าไปเยอะนั้นคนคนของฮ่องกงก็เลยนะบางคนเนี่ยไปนะไปขอไปอยู่อังกฤษนะครับขอไปอยู่อังกฤษแล้วบางคนก็กำลังจะหาพื้นที่นะเพื่อเพื่อไปอยู่ในในประเทศที่อีกประเทศหนึ่งนะครับที่เขาไป ไปอยู่แล้วมันไม่ไม่แออัดแบบนั้นเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเขาก็เล็งเล็งมองมองมาที่ประเทศไทยนะครับนะแต่ว่าฮ่องกงเองเนี่ยเขาก็ชอบในเรื่องวัตถุมงคลนะชอบในเรื่องวัตถุมงคลของไทยไม่ต่างอะไรกับไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะเชื่อในเรื่องศาสตร์ต่างๆเนี่ยหนักกว่า นะหนักมากพอสมควรทีเดียวทำไมเขาเชื่อหนักมากเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จกับศาสตร์พวกนี้ นะศาสตร์พวกนี้เขาจะเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเขาจะเชื่อเรื่องอะไรมากเลยนะครับนะของสิงคโปร์นะครับเขาเป็นเขาเป็นเล็กๆแต่ว่าเขาเจริญรุ่งเรืองได้เร็วมากแล้วเขาเชื่อเชื่อแบบแบบจริงๆจังๆเลยนะครับเชื่อแบบจริงๆจังๆนั้นนั้นท่านจะเห็นว่าสิงโตของเขานะจะเห็นตึกของเขาจะเห็นอะไรของเขาที่จะเป็นศาสตร์นะเป็นศาสตร์ที่ที่พยายามดึงดูดอะนะหนึ่งดึงดูดความสนใจสองดึงดูดเงินสามดึงดูดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็จะมีศาสตร์ของเขาดังนั้นความเชื่อของเขาตรงนี้เนี่ยทำให้เขามีความเชื่อในเรื่องวัตถุมงคลนะค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งฮะถามว่าดีไหมดีครับนะเพราะว่าเราสามารถจะจะจะทำงานเนี่ยให้เขาได้นะครับก็คือเขาอาจจะมาชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยก็ได้นะครับนี่ในส่วนของสิงคโปร์และสิงคโปร์ค่าเงินของเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับค่าเงินของเขาค่อนข้างจะเยอะก็นะก็ดูแล้วเนี่ยผมว่าก็พอจะไปได้กับกับตรงเนี้ยนะฮะนะการทำวัตถุมงคลเพื่อจะให้ให้ชาวต่างประเทศเขาเข้ามาชื่นชอบนะครับ นะ ส้มฉุนนะนี่ผมพูดถึงส้มฉุนนะครับเพราะว่านะพอบอกส้มฉุนก็จะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยนะส้มฉุนก็มีการฉีกนะนะมีการฉีกออกมาจากจากถ้าพูดถึงนะจากกุมารนั่นแหละสมัยเมื่อก่อนของเราก็กุมารทั้งนั้นน่ะอะไรก็กุมารกุมารกุมารแล้วเราก็ก็ยึดยึดติดกับกุมารอยู่แล้วใครออกกุมารเราก็บูชาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยว่านะไอ้ไข่เนี่ยแรงมากไอ้ไข่ก็กุมารนะฮะแต่ว่าไอ้ไข่แรงมากเลยนะแรงมากคนก็ยังบูชากันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังบูชากันอยู่ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไข่เนี่ยด้วยด้วยหลากหลายและเยอะชาวต่างประเทศเขาเล่นไม่ถูกฮะนะเขาเล่นไม่ถูก เขาจะไปเล่นรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นมันเยอะมากแล้วก็จะมีการสอบถามกันอีกว่าของวัดไหมของวัดไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักวัดอะไรทุกวัดแล้วก็ไม่ได้ชินทุกวัดนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเสกบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าถามไอ้ส้มฉุนเนี่ยจบเลยฮะนะส้มฉุนเนี่ยจบเลยเพราะเพราะเขามีชัดเจนมีอยู่วัดเดียวแล้วก็แล้วก็นะอยู่ที่เดียวอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีหลากหลายอะไรยังไงแล้วจีนเขานะทางทางคนที่เขาเขาบูชาไปเขาจองไปเนี่ยเขาก็ขายได้ชัดเจนมากขึ้น นั้นก็ก็ถือว่าถือว่ามันมันลงรายละเอียดได้อะไม่เหมือนกับไอ้ไข่อะไอ้ไข่ที่มันมันหลายรุ่นอะเขาหยิบไม่ถูกไงเขาหยิบไปประชาสัมพันธ์หรือไป ไปขายต่อไปพูดต่อไม่ถูกเขาก็เลยหันมาหาส้มฉุนแล้วก็มันมีสื่อของของของเขาเนี่ยนำไปแปลเป็นภาษาจีนนะแปลเป็นภาษาภาษาจีนแล้วก็มีนะมีมีไอ้ส้มฉุนเนี่ยที่เป็นอะคริลิกเนี่ยนะครับไปแล้วก็ไปลงนะครับก็ทำให้ส้มฉุนเนี่ยโดดขึ้นมานะครับก็ทางต่างประเทศก็เลยสนใจนะโดดขึ้นมานะเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับในเรื่องของไอ้ส้มฉุนเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเหมือนเด็กเนี่ยนะฮะแล้วก็ออกไปทางน่ารักน่ารักเนี่ยก็เหมือนเป็นได้สองอย่าง นะเป็นเหมือนเหมือนสิ่งมงคลด้วยเป็นเหมือนของชำร่วยด้วยนะนะคล้ายๆของชำร่วยเนี่ยนะสามารถจะพกพาติดตัวไปไหนก็ได้อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นพวงกุญแจเป็นอะไรเนี่ยนะก็คล้ายๆกับของชำร่วยด้วยคล้ายๆกับนะเครื่องประดับคล้ายๆกับนะคล้ายๆกับสิ่งมงคลนั้นนะไปได้หลายอย่างแต่ถ้าถ้าถ้าไปดูเหมือนเหมือนไอ้ไข่เนี่ยนะไอ้ไข่เนี่ยจะเป็นจะเป็นของชำร่วยเนี่ยมันมันมันไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นได้แค่หน้าสิ่งมงคลนะจะเป็นของชำร่วยซึ่งจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเหมือนทั่วๆไปแบบเนี้ยนะก็มันไม่ได้ฉีกรูปแบบ นะแบบนั้นนะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าเฉพาะเฉพาะเจาะจงนะเฉพาะเจาะจงนะอย่างอย่างไอ้ไข่เนี่ยก็ต้องเป็นเป็นเครื่องรางเป็นวัตถุมงคลเลยแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ฉุนะไอ้ส้มฉุนเนี่ยก็จะไปทางทาง ของชำร่วยได้ด้วยนะครับนะเพราะว่ามีมีความ มีความเป็นเป็นนะเป็นของที่น่ารักอ่ะนะเป็นของที่น่ารักอ่ะแล้วเห็นแล้วก็ก็สามารถจะผู้หญิงเด็กอะไรจะพกพาได้อะไรแบบนี้นะครับ นะก็มีความแตกต่างกันอยู่นะฮะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับให้ข้อมูลมาเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่ใครก็ให้ได้นะครับนะผมผมพอจะรู้ผมก็ผมก็ก็เสริมให้ได้แต่ถ้าผมไม่รู้ก็ต้องปล่อยผ่านไปเพราะว่าคนเราเนี่ยนะฮะวงการพระเนี่ยมันรู้มันรู้ไม่หมดทุกอย่างหรอกถ้าใครบอกว่าคนเนี้ยเก่งแล้วรู้หมดทุกอย่างนะโม้ฮะนะครับเพราะไม่มีใครรู้หมดทุกอย่างพระประเทศไทยเยอะมากนะครับพระเกจิเนี่ยนะพระเกจิเนี่ยเยอะมากเอาแค่ง่ายๆนะเอาเอาแค่บอกว่าใครรู้ว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยนะมีกี่รุ่นแล้วรุ่นอะไรบ้างนะไล่ให้ถูกแบบนี้ก็ตายแล้วฮะนะตอนเนี้ยหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับนะที่ที่มีเนี่ยเป็นร้อยรุ่นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันรุ่นอะไรกันบ้างนะนะบางทียังไล่รุ่นไม่ถูกเลยนะเนื้อก็ยังไล่ไม่ถูกฉะนั้นถ้าใครบอกว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยผมรู้หมดทุกพิมพ์รู้หมดทุกรุ่น ไอ้นั่นโมฮะนะไม่ไม่จริงหรอกนี่ขนาดแค่หลวงพ่อพัดนะเอาแล้วถ้าเป็นเกจิองค์อื่นๆที่ผ่านมาในอดีตล่ะนะครับ ใครจะรู้ได้หมดนะฮะไม่มีหรอกเอาภาคกรุภาคเก่าไม่งั้นเขาจะไปแยกเหรอฮะนะเขาเขาแยกเนื้อเนี่ยนะแค่แยกเนื้อเนี่ยนะครับไม่ได้แยกพิมพ์ไม่ได้แยกอะไรนะเอาแค่แยกเนื้อนะเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงนะเนื้อแต่เนื้อที่เขาแยกออกมา เนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเนื้อ สัตตะเนื้ออะไรต่อมีอะไรนะเนื้อโลหะเยอะแยะนะครับเขาก็แยกหมวดหมู่ออกมาแล้วก็ยังแยกอีกนะครับพระปิดตานะพระกริ่งนะพระอะไรต่อมีอะไรที่แยกออกมาเนี่ยนะครับนะมีหมวดหมู่อะไรอีกเยอะแยะมากมายถ้าใครบอกว่าเก่งนะรู้หมดทุกอย่างไอ้นั่นโม้นะไม่จริงหรอกไม่มีใครรู้หมดฮะแล้วเขาจะเขาจะรู้ก็ต่อก็ต่อเมื่อเขามีความรักและชอบบางคนเนี่ยเก่งเรื่องพระกิ่งเนี่ยเก่งจริงๆอันนี้ยอมรับนะครับบางคนเก่งเครื่องรางเนี่ยพระปิดตาเนี่ยเก่งจริงยอมรับอย่างคุณพยับคำพันธ์เนี่ยนะพระปิดตาเนี่ยนะครับแล้วก็นะแล้วก็พระกริ่งเนี่ยโอ้หาตัวเอ้ยไม่ใช่นะนะพระปิดตากับกับเครื่องรางเนี่ยหาตัวจับยากฮะ นะคุณพยับคำพันธ์เนี่ยนะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับแล้วก็พระบูชาเนี่ยนะอันดับต้นๆต้องคุณคุณต้อยเมืองนนท์ฮะ นะอันเนี้ยเก่งมากนะครับผมเคยเจอกับคุณพนมแพทย์กุลนะพนมแพทย์คุณเนี่ยเป็นโฆษกงานประกวดพระนะครับแล้วก็เป็นเป็นผู้ที่เก็บพระไว้เยอะมากนะพระที่หลากหลายคุณพนมชอบพระปิดตาฮะแล้วพระปิดตาเนี่ยคุณพนมเก่งมากแล้วก็เยอะจริงๆคุณพนมนะคุณพนมเล่นพระปิดตาแบบเป็นหลักเลยนะฮะ อันเนี้ยนะครับอย่างเนี้ยก็มีเนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านที่อยู่วงการพระเนี่ยเขาก็จะมีนะจะมีความชื่นชอบในแต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นพิเศษฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขาเก่งหมดไหมมันไม่หมดหรอกฮะมันไม่หมดทุกประเภทแต่ว่าจะชำนาญแต่ละประเภทแบบลงลึกจริงๆนะเอาแค่ชำนาญแต่ละประเภทลงลึกจริงๆเขาก็ซื้อขายพระได้อยู่แล้วฮะ นะอย่างสมัยเมื่อก่อนที่ผมเคยเล่าเนี่ย นะบางคนเพื่อนกันเนี่ยนะฮะเพื่อนกันที่ที่ที่สะสมมาด้วยกันเนี่ยนะบางคนเนี่ยสะสมเนี่ยสะสมของหลวงปู่โตะ องค์เดียวเลยนะเพื่อนเพื่อนบอกว่าไปไปที่เองสะสมทำไมสะสมแต่หลวงปู่โตะหลวงปู่โตะสะสมองค์อื่นมั่ง คนเนี้ยไปสะสมองค์นู้นองค์นี้ส่งองค์นั้นปรากฏว่าทุกวันเนี้ยไอคนที่สะสมหลายๆองค์อ่ะขายไม่ได้ไอคนที่สะสมนะสะสมหลวงปู่โตะองค์เดียวเนี่ยขายได้กลายเป็นสายตรงไปเลยใครใครจะถามหาหลวงปู่โตะก็ต้องมาเขาอ่ะเขาเก่งที่สุดและชำนาญที่สุดไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าสายตรงอันนี้ก็ทำมาหากินได้แต่ถ้าจับฉ่ายนะครับไปโอ้โหทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับมันไม่ตรงนะฮะมันไม่ตรงการไม่ตรงเนี่ยคนอื่นก็ทำได้ฮะ นะคนอื่นก็ทำได้ความไม่ถนัดเนี่ยคนอื่นก็ทำได้ก็ทำเนี่ยก็คุยได้แต่ถ้าความถนัดเนี่ยและความตรงเนี่ยคนอื่นจะทำไม่ได้ฮะ นะอย่างอย่างหลวงปู่โต๊ะเนี่ยถ้าเก่งหลวงปู่โต๊ะแล้วเก็บหลวงปู่โต๊ะทั้งหมดเนี่ยแล้วเขารู้ทุกรุ่นเนี่ย คนที่จะเก่งแบบหลวงปู่โต๊ะแบบเขามันไม่ได้ไงมันไม่มีฮะนะอย่างเนี้ยเขาก็เขาก็เลยเขาก็เลยเป็นสายตรงแล้วก็ขายได้เก่งหลวงปู่โต๊ะเก่งเจ้าคุณนอ นะครับเอาแค่บางคนหลังๆมาเก็บหลวงปู่หลิวเนี่ยเก่งหลวงปู่หลิวนะก็อยู่ได้ฮะนะหลวงปู่หลิวเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ก็ค่อนข้างนะเขาค่อนข้างเล่นกันอยู่นะฮะแล้วแล้วบางคนตอนนี้ขนาดคนใหม่ๆเนี่ยมาลงลึกเรื่องหลวงพ่อรวยวัตโกเนี่ยนะตอนเนี้ยก็ยังขายกันได้อยู่นะฮะนะเก็บซื้อมาขายไปราคานะฮะ นะราคาไม่ค่อยสูงมากนะไม่ค่อยสูงมากแต่ว่านะมันมีเม็ดเงินในการซื้อขายกันอยู่หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะนะเดี๋ยวแล้วเขาเขาก็บอกว่าเป็นวัตถุมงคลที่ยังที่ยังคล่องตัวอยู่นะก็ซื้อง่ายขายคล่องอยู่เก็บได้นะเก็บเข้าปล่อยออกเก็บเข้าปล่อยออกก็ยังยังคล่องตัวอยู่สำหรับหลวงพ่อรวยแต่หลวงพ่อพัดนะหลวงพ่อพัดเนี่ยมีหลายคนร้องกันหน่อยตอนเนี้ยนะครับเพราะว่าของออกมาเนี่ยมันออกมานะออกมาแบบแบบ พึบเลยมาออกมาแบบพึบเลยแล้วก็ออกมาในช่วงจังหวะที่มันมีสถานการณ์ออกมาในช่วงจังหวะของนะของที่เขาต้องการนะวัตถุมงคลไปมอบเป็นของขวัญของฝากปีใหม่แต่ออกมาเยอะมากทำให้มีหลายคนเนี่ยที่เป็นคนขายเนี่ยฮะที่เป็นคนขายเนี่ย นะเห็นสถานการณ์แบบนี้อย่างเนี้ยก็เลยตื่นแล้วก็ตกใจนะเทออกมาเยอะเลยนะเทออกมาเทออกมาราคาก็เลยรูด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 ตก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 นะก็จะเป็นเงี้ยแล้วหลายคนบอกว่าไปไม่ไม่ได้ออกไม่ได้ก็เพราะก็เพราะเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยไปโทษใครไม่ได้นะฮะเพราะว่านะการสร้างมันมาประดังกันฮะนะมาประดังแล้วออกพร้อมกันนะออกมาเยอะก็เลยนะก็เลยราคาก็เลยไปแล้วก็จะหยุดหน่อยแต่ว่าผมว่าต้องรอระยะนะครับระยะถ้าองค์นะพิมพ์ไหนองค์ไหนที่มีความสวยหรือมีความโดดเด่นและทำประชาสัมพันธ์ให้ถึงเนี่ยหลังจากปีใหม่ไปหลวงพ่อพัดบางรุ่นน่าจะขายได้อยู่ น่าจะขายได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเอามาแข่งขันกันในช่วงไวๆอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ย ยังไงก็ต้องรูดฮะ ยังไงก็ต้องลงต้องรูดเพราะว่ามันออกมาเยอะแล้วก็ในจังหวะที่ที่ออกมาแล้วคนเนี่ยนะคนนะกลัว ไม่ได้กลัวพระนะกลัวสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยเขาก็เลยยังไม่ค่อยใช้เงินกันมากมายนักนะครับเลยทำให้มันชะงักไปหน่อยแต่ว่าผมว่าในระยะของนะของของการไปเนี่ยนะยังไปได้ดีอยู่ยังไปได้ดีเดี๋ยวต้องดูฮะนะรุ่นไหนอะไรยังไงที่พอจะไปได้แล้วรุ่นใหญ่ๆเนี่ย นะรุ่นใหญ่ๆของเขาก็ยังยังไม่ออกนะหลายรุ่นที่ก็ยังยังไม่ออกเดี๋ยวออกมาก็จะดูทิศทางของหลวงพ่อพัดต่อไปว่าจะเป็นยังไงส่วน นะส่วนวัตถุมงคล นะเกจิอื่นๆนะครับเกจิอื่นๆนะครับที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะผมได้ข่าวมานะครับว่าหลวงพ่อรวย นะหลวงพ่อรวยนะระยองฮะนะแต่ไปไปไปมาเนี่ยระยองนะครับระยองไปโดนไปโดนปัญหาหน่อยตอนเนี้ยนะครับนะผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้นะจะทำให้วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ยที่กำลังจะไปกันแบบคึกคักคึกคักเนี่ยชะงักไปหรือเปล่าเพราะว่าจะเริ่มจริงๆเขาก็จะเริ่มกันนะฮะปีหน้าเนี่ยผมเห็นว่าหลวงพ่อรวยนะมาตาพุทธเนี่ยน่าจะนะน่าจะมาดีฮะน่าจะมาดีเพราะมีการขยับกันแล้วนะ ขยับกันแล้วแต่ว่า กลายเป็นว่าไปโดนนะไปโดนไปโดนเรื่องของของเนี่ยสถานการณ์เนี่ยเลยทำให้อาจจะ อาจจะ ชะงักหน่อยนะครับเลยนะเป้าเลยมาอยู่ที่ตอนนี้เป้าใหญ่เลยมาอยู่ที่หลวงพ่อทอง นะวัดบ้านไร่เพราะว่าพื้นที่ยังพอไปได้แล้วอะไรก็ยังพอไปได้อยู่นะเป้าใหญ่เลยมาอยู่ที่หลวงพ่อทองแล้วก็นะ มามีของหลวงปู่บุญมาด้วยนะฮะนะมีหลวงปู่บุญมาด้วยที่ว่าจะดูแล้วจะจะสดใสหน่อยตอนนี้นะครับก็มีหลวงพ่อทองหลวงปู่บุญมานะดูว่าสององค์นี้นะต้นปีจะมีการขยับ อย่างไรนะครับแต่ในในส่วนของของหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับหลวงพ่อรวยเนี่ยนะผมดูแล้วนะพอจะพอจะไปได้ดีเหมือนกันถ้าพื้นที่เขาเคลียร์ปัญหาได้นะนะเคลียร์ปัญหาได้แล้วตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันยังมีเข้ามาอย่างอย่างพอสมควรทีเดียวนะครับนะท่านก็ได้รู้ข่าวกันอยู่นะครับสำหรับระยองนะถ้าถ้าเคลียร์อะไรได้เนี่ยนะหลวงพ่อรวยนะมาตาพุทธนะครับผมว่าน่าจับตาทีเดียวแต่ตอนนี้เราต้องมาดูนะมันต้องมาดูที่หลวงพ่อทองนะวัดบ้านไร่แล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับประจีนนะก็นะจะมีกระแสที่ที่เป็นบวกหรือเปล่านะครับจะเป็นบวกหรือเปล่านะ มานะมาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะว่ากันอย่างนั้นสำหรับสำหรับสองสององค์นี้นะครับนะ